สุรินทร์เมืองแห่งไหมสวยใช่ไหมคะ
ใช่ ไหมสวยผ้าไหมขึ้นชื่อมากค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแม่ก็ทอไหมมาตั้งตั้งแต่
ใช่แม่ก็ทอไหม
ที่เกดเป็นเด็กๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
มาทอทอไหมตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยายจนมาถึงคุณแม่เสร็จแล้วแม่มาอยู่บุรีรัมย์แม่ก็ทำไหมพอลูกๆต้องเรียนหนังสือใช่ไหมคะแม่ทำไหมเพื่อที่จะขายและจะได้เอาเงินให้ลูกเรียนหนังสือ
แล้วพ่อล่ะคะขอโทษ
พ่อก็คือรับราชการเนาะพ่อทำงานอยู่ชลประทาน
อ๋อค่ะ
ก็คือ จะดีตรงที่พอพ่อรับราชการแล้วลูกๆที่เอ่อคุณพ่อทำงานชลประทานเนี่ยก็จะสามารถนั่งรถนั่งรถของชลประทานไปเรียนฟรีได้
อืม
ค่ะแล้วก็ลูกก็จะได้เงินเดือนเดือนละคนละห้าสิบบาทสมัยนั้น
อ๋อ
ค่ะพี่ชายก็จะไปเรียนในบพโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมเนาะมันจะอ่าเป็นโรงเรียนมัธยมของจังหวัด เด็กบพเด็กในเมืองเนี้ยก็จะนั่งรถไปเรียนกัน ค่ะ
ก็ถ้าอย่างนั้นแล้วทุกคนก็ได้ไปโรงเรียนและแม่ก็ทอผ้าไหมขายและเลี้ยงลูกกับพ่อ
ใช่ค่ะ ใช่แม่ทอผ้าไหม โอ้คุณแม่นี่ต้องเรียกว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงที่เก่งมาก ก็คือคุณพ่อไปทำงานแล้วก็ลูกเยอะเนาะสิบคน ทีนี้
เยอะเยอะมากมาก
ใช่ค่ะเยอะมากแล้วพี่คนโตพี่คนโตนี่เป็นคนที่ไม่ได้เรียนคือบุกเบิกทำนาเป็นป่าพี่คนโตก็จะต้องไปตัดถังทำคันนาอะไรทุกอย่างเลย
<laughs>
แล้วก็พี่คนที่สองช่วยแล้วก็มี พี่ชายคนที่สามเนี่ยไม่อยู่ไปเรียนอยู่กรุงเทพแล้วพี่สาวเป็นคนที่สี่คนนี้ก็จะทำหน้าที่หุงข้าวหุงปลาช่วยแม่ช่วยแม่เลยก็พี่ชายคนโตจะเป็นคนช่วยดูแลเรื่องทำนาทีนี้มาเริ่มเรียนจริงๆก็คือคนที่เจ็ดพี่ชายที่เป็นผอจำเริญและก็เป็นผอสำเร็จ ผอมงกุฎ ก็ผอประณีต
ผอนี่ทางกรมหน่วยงานไหนคะ
เป็น พี่ชาย
หรือโรงเรียน
ที่เป็นเป็นโรงเรียนค่ะเป็นเป็นหน่วยงานของ
อืม
เป็นอาจารย์ ภาคประถมศึกษาอยู่ สามคนและสองคนเป็นสอนมัธยมเป็นครูมัธยม
และเกดเอง ตอนนั้นเรียนอะไร
ของหนูเองเนี่ยหนูมาเรียนรามจบคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ
ก็เข้ามาในกรุงเทพไม่ได้อยู่ในกับกับพ่อกับแม่
ใช่ค่ะ คือพอพอขออนุญาตพอพี่ชาย เรียนจบกันเขามีงานเขามีครอบครัวเนาะ เราก็คือขอคุณแม่ว่าเราก็อยากจะมีความรู้ เพราะเพราะตอนนั้นเด็กบ้านนอกทำนาแล้วก็เลี้ยงแม่กับพ่อเนาะมีความรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเรามีความรู้มันเหมือนเด็กบ้านนอกคนหนึ่งตั้งใจอยากเข้ากรุงเทพเพื่อใบปริญญาจริงๆเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่ถึงให้หนูเป็นชาวนาความคิดแรกว่าต้องอยู่เลี้ยงพ่อแม่เนาะแต่หนูอยากเลี้ยงพ่อแม่ด้วยแล้วก็
มีความรู้
อยากมีใบปริญญาใช่เพราะว่า
อืม
หนูมีความรู้สึกว่าถ้าได้ใบปริญญาแล้วมันจะได้มีความรู้และมีความกล้า กล้าเหมือนว่าถ้าไปที่ไหนเหมือนมันมันมีอะไรเกราะเหมือนเกราะว่าเราไม่ฟังเอ่อไม่ไม่มีความกลัวกับเรื่องอื่นเหมือนว่าเหมือนใบเบิกทางอะไรสักอย่าง
ใช่
ความคิดตอนเด็กๆนะคะว่า
ค่ะ
เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าได้ใช้จริงๆคือพอมาอยู่เนเธอร์แลนด์พอเราจะต้องเดินทางอย่างตอนนี้หนูอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมา หนูไปเยอรมันโดยที่ไม่เคยไปเลยครั้งแรกในชีวิตโดยการนั่งรถไฟไปต่อห้าต่อโดยมีความคิดว่า พอเรามีความรู้ภาษาอังกฤษเราไม่กลัว เราเราเหมือนกับว่าเรามีความมั่นใจว่าเราสามารถไปถึงจุดจุดนั้นได้
แล้วแล้วทำไมเลือกไปเยอรมันคะ
คือคืออันดับแรก ก็คือว่าลองลองนั่งรถไฟเขาบอกว่า ไม่รู้จักเลยเยอรมันอยู่ยังไงอะไรยังไง
นั่งไปเล่นๆอย่างนั้นน่ะ
นั่งไปเพื่อเอ่อตอนแรกคือเอ่อมีหลานแต่งงานกับ แฟนอยู่เยอรมัน หลานของแฟนเขา เกิดครบรอบห้าสิบปีแล้วก็เชิญแขกประมาณร้อยกว่าคนเขาเชิญว่าอยากให้พี่เกดไปด้วยนะ
อ๋อโอกาสพิเศษ
เออโอกาสพิเศษทีนี้ก็เลย
ค่ะ
โอเคพี่อยากลองเรียนรู้ตัวเองด้วยว่าพี่จะสามารถนั่งรถไฟครั้งแรก ไปถึงเยอรมันไหมแต่ไม่กลัวเพราะว่าตัวเองใช้ภาษาอังกฤษได้ ก็ได้ใช้จริงๆ พอไป ปรากฏว่าได้ใช้ เอ่อปรากฏว่าเงินเติมเงินเติมในบัตรที่นี่จะมีบัตรใช่ไหมคะ Stippenkaart เนี่ยบัตรเติมเงินต้องเติมทุกที่ที่เราจะไป ไปเอ่อสมมติว่าเราไปลงเมืองสวอลเลอร์อย่างเงี้ย เขาจะมีว่าตั๋วถึงจากวอวคาที่อยู่เนี่ยไปถึงนู้นจะต้องเสียกี่บาทกี่ยูโร ทีนี้พอเราไปมันหมดใช่ไหมคะพอมันหมดทีนี้เงินในเงินในบัญชีอะที่เราเอาไปใน
ต้องเสียล่วงหน้า อ๋อ
เอ ที เอ็ม เนี่ยเราเราเอา เอ ที เอ็ม ไปเราก็หาไม่เจอจริงๆมันอยู่ในกระเป๋าจริงๆหาไม่เจอ เราก็ไปทัก ไปทักนักท่องเที่ยวสองคนผู้หญิงผู้ชาย
อืม
เขาเป็นคนอังกฤษ บอกเนี่ยฉันมีเงินสดอยู่ในกระเป๋า ห้าสิบยูโร
แต่ว่า ค่ะ
อ่า อ่า can you uh, use your money for me บอกเขาว่า เอ่อเธอสามารถจะใช้บัตรของเธอเนี่ยเติมเงินให้ฉันไหมฉันขอจ่ายเงินสดให้เธอเขาก็ทำให้
อืมโชคดีนะเนี่ย
เราว่าเอ้าเราเราสนุก ว่าเอ้าเราใช้ภาษากับเขาได้แล้ว เขาเอาเงินเราห้าสิบยูโรไปแต่เขาเติมเงินในบัตรของเขาเพราะมันต้องใช้บัตรเติม
อืม อืม
อุ้ยเราไปได้เรามั่นใจว่าฉันไปได้ทุกที่เลยตอนนี้ฉันไม่กลัว ก็ไปจนถึงอ่าน้องเขาลงลงอ่าจากนี้ลงสวอลเลอร์ใช่ไหมคะจากสวอลเลอร์ไปจนถึงเอนสเคเด เอนสเคเดนี่ก็คือสิ้นสุดของเนเธอร์แลนด์และจะเป็นเยอรมันใช่ไหมคะ
เขต อุ ค่ะ
เราก็ต่อจากเอนสเคเดไปเยอรมันได้ แล้วก็ต้องต่อที่เมืองนี้เมืองนี้ลงเมืองอ่ามอนโชฟลงเมืองฮัมแล้วก็ไปลงเมืองอ่านิวเบอร์โกฟได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถึง
อ๋อนี่จำได้เลยคราวหน้าไม่ไม่ต้องดูเลยเนาะ
ไม่ต้องดูเลย สบายค่ะสบาย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกได้ใช้
โอ้ดีมาก ก็เรียนมนุษยศาสตร์
ค่ะมนุษยศาสตร์
แล้วก็เอก
เอกภาษาอังกฤษค่ะ
เออก็ตรงเลย
แต่ว่าตอนนี้ภาษาอังกฤษหนูไม่ไม่ไม่ได้แล้วค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันตีกันกับเนเธอร์แลนด์ไปหมดแล้วบางทีก็พูดบ้างจำได้
ก็ใช้เนเธอร์แลนด์เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะมาที่นี่เราใช้เนเธอร์แลนด์
ที่นี่เขาใช้เนเธอร์แลนด์จริงๆหรือว่าเขาเป็นภาษา
ภาษาเอ่อออกเอ่อคนในพื้นเมืองที่นี่จะมีอยู่คนที่เขาใช้ภาษาฟริสแลนด์ฟริสแลนด์นั่นคือเขตทางเหนือเหมือนบ้านเราที่จะใช้ภาษาเขมรเนาะ
ค่ะ อืม
ลาวอีสานอะไรอย่างเงี้ยทางเหนือทางนี้เขาจะใช้ภาษาฟริสแลนด์ภาษาฟริส
ค่ะ
แต่หนูเนี่ยพูดไม่ได้หรอกแล้วก็ฟังไม่ค่อยออกได้บางคำแต่ว่าเขาจะใช้กันก็มีอยู่สองอย่างก็คือมีคนฟริสที่พูดฟริสก็คือแล้วก็คนพูดเนเธอร์แลนด์พูดดัช
เราก็พูดกับเขา
ค่ะเราพูดดัช
แล้วเขาก็ไม่ไม่รังเกียจอะเนาะถ้าเราพูด
ไม่ ไม่
เป็นดัตช์เฉยๆเขาก็พูดด้วย
ใช่ค่ะใช่ ใช่เขาก็พูด
ถ้าเก่งนะคนดัตช์ปกติแล้วทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะใจกว้าง
ใช่ค่ะ
เราก็เห็นแล้วงะงะงะแล้วพูดพูดไปยังไม่ตอบสนองเลยยังไม่เข้าใจเขาก็เปลี่ยน
<laughs> ใช่ค่ะใช่
เป็นภาษาอังกฤษให้กับเราทันทีเลยเออ
ใช่ใช่เขาก็คือภาษาอังกฤษเขาก็เรียนเหมือนกันเนาะเขาก็จะรู้อัตโนมัติอยู่แล้วถ้าเราเป็นคนต่าง
อืม
ชาติเขาก็รู้ภาษาอังกฤษกันทุกคนอยู่ส่วนมากโดยส่วนมาก
อืม ใช่